คุณไม่สนอะไรเลยอ่ะ
อะไร
คุณอยากลองชิมของผมไหมล่ะคุณจะได้รู้
หาทำจริงเลยทุกคน
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วสุ่มเลยครับว่าพวกคุณได้รสชาติอะไร
เห็นมันเห็นมันเห็นมันเห็น
โอเค
โกงไหมเนี่ย
โอ้โห สูงไป
เอาเร็วกระโดดให้ถึง
เฮ้ยระวังค่ะกระแทกบันไดเด้อ
ทับทิมได้รสชาติเผ็ด
ดูแล้ว
อะไร
หวาน
แป้งในรสหวานเท่ากับพวกกันได้เปรี้ยวครับแต่แน่นอนผมจะบอกว่าการแต่งตัวพวกคุณก็ต้องมีรสชาตินะฮะพวกคุณไปดีไซน์มากรสเผ็ดจะเป็นยังไงรสเปรี้ยวเป็นยังไงรสหวานเป็นยังไงไปเปลี่ยนชุดมากินกัน มาครับสำหรับเปรี้ยวหวานเผ็ดในเลเวลแรกอันนี้คือเปรี้ยวฮะเป็นออเดิร์ฟก่อนกินโอมากาเสะเอกภาณุนะครับอันนี้
นี่
เผ็ดร้อนฮะครับผม
มองข้ามการแต่งตัวพวกเราไปได้ยังไงวะคุณไม่สนอะไรเลยอ่ะ คุณดูก่อน
ว้าว
พักหน่อยก็ได้ทุกคนแต่งนานนะเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมทำรสชาติทำไมต้องแต่งตัวด้วย
ก็ให้มันเป็นธีมไง
แต่วันนี้ผมมาถูกธีมที่สุดแล้วนะผมมาในธีมพริก เขียวแดง
กติกาครับต้องกินนะฮะแต่ถ้าใครบอกว่าแบบไม่ไหวให้ยกมือแล้วแพ้ไปเลยนะครับแต่ต้องกินนะฮะไม่จำเป็นต้องกินหมดก็ได้แต่ต้องกินนะฮะใครจะมาราชนีราชนีราชนีของการกินหวานเผ็ดเปรี้ยวมาดูกันครับเชิญครับเมนูแรกอะไรคูซิง
อุ้ย เผ็ดไหมน้ำอะไรอ่ะ
น้ำขิง
นี่น้ำขิงก็เผ็ดนะ
จืดแล้วทุกคนจืดมากไม่เผ็ดเลย
อันนี้คือน้ำตาลปี๊บทั้งโขงเลยปะเนี่ยมันหวานแบบเหมือนกินน้ำตาลก้อนอ่ะตอนนี้
อันนี้นะทุกคนน้ำขิงแบบเบเบ
อร่อยกินหมดได้เลยเนี่ย
กินได้อันนี้ธรรมดาทุกคนธรรมดาเลเวลต่อไปมาเลย
ธรรมดาจริงนะ คุณอยากลองชิมของผมไหมล่ะคุณจะได้รู้
เคยเห็นเคยเห็นตาหอยแครงปะดูพวกกันกิน แต่ไหนกินดิกินดิ
โอ้โห
ไม่รู้
เออตาหวานเชียว
มีใครจะหยุดไหมครับถ้าหยุดก็คือหยุดเลยไปต่อไหมครับ
ไปต่อ
ลงเลยครับทีมงาน
มาค่ะถึงอาหารเลเวลสองนะของทับทิมก็แบบเบเบ้ทุกคนเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนหม่าล่าปิ้งย่างทุกคนแล้วก็โรยพริกเข้าไปอีกนะคะ
อุ้ยอันนี้น่าอร่อยอ่ะ
ใช่แต่อันนี้น่ากินนะทุกคน
ดูไม่เผ็ดเลยคุณสบายอยู่แล้วอ่ะคุณคนแรกเลยไป
ไหนลอง
ไม่ผมกินหวานไง
เขาไม่กินเผ็ดทุกคนใช่มันไม่กินเผ็ด จิ้มพริกให้ด้วยนี่
ชอบเลยพี่ทิมอ่ะ
เห
นียวเอาส้มไหมคะ ส่วนของอีชั้นนะคะเป็นผัดเชโป้หวานบวกนมข้นนะคะเผื่อใครไม่เห็นนมข้นนี่มีนมข้นอยู่นะเขาใส่นมข้นมาอยู่นะทุกคนง่ำอู้สบาย
ไม่หวานขนาดนั้นหรอ
ไม่หวานเลย
มันจะมีอยู่คนนึง
ของคุณอะไรคุณผู้การ
ซุปลูกอม
ลูกรวมอะไร
ซุปลูกอมหัวใจ
Give me a zone of design, design.
น่าจะเปรี้ยวๆอันนี้น่าจะน้ำมะนาวแน่เลย
เป็นไรผู้กัน
อืม แซ่บ
<laughs> ทำไมตามันกระดิกดิ๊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 กเหมือนเข็มไม้เวลาสตาร์ทรถ
ผู้กันดูแย่สุดเลยอะตรงเนี้ย เขามียิ้มว่ะเขามี reaction ในการยิ้มเปรี้ยวเหรอ
ได้อยู่ทุกคนมันก็เผ็ดแหละแต่ว่ามันก็ก็ได้อยู่อะ
ชิลมากทุกคนคืออยากได้ข้าวตอนนี้
โอเคเมนูต่อไปเสิร์ฟเลยครับไม่มีใครยอมนะเสิร์ฟเสิร์ฟ
เฉยมากเลยมีโหดกว่านี้ปะ
อุ้ย
ครอบครัวที่คุณถามหา
เฮ้ยอะไรอะ
หวานหวาน
หมู
บัวราดน้ำข้นเหรอสภาพอันนั้นอะไรอะราดหน้าเหรอ
หมูเปรี้ยวเปรี้ยว
หมูมะนาว
โหทุกคนอันนี้นะคะก็น่าจะเป็นแบบส้มตำปะตำซั่วโอ้โหขนมจีนเยอะขนาดนี้สบายโอ้โหพริกอืม
เห็นแล้วแสบท้องเลยอะของพี่ทิมอะ เฮ้ยพริกติดช้อนข้างล่างคุณอะ เป็นไง
คำแรกไม่เท่าไหร่
คำต่อไป
<laughs> น่าจะมาอยู่ทุกคนมันคือตำหน่อไม้อะทุกคน เอาตำป่าทำไมมีแต่กินหน่อไม้วะ
ตำป่าใส่หน่อไม้ใส่ปูใส่ ใส่พริกใส่มะนาวแล้วก็เส้น
เผ็ดเผ็ดแล้วทุกคน
กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำ
กินน้ำก่อนแก้เผ็ด
ชื่นใจ มานะคะต่อไปนะคะของดิฉันนะคะก็คือหมูหวานนะคะอาหารใต้บ้านเฮากับนมข้นอีกแล้วแต่ตอนเด็กหนูเคยกินข้าวเหนียวจิ้มนมข้นนะตอนอยู่เชียงใหม่
อุ้ยไปทำอะไรอยู่เชียงใหม่อะ
ไปเที่ยวไงเมื่อก่อนไปเชียงใหม่บ่อยแล้วแล้วคนที่อยู่เชียงใหม่เด็กๆน้อยเขาก็บอกว่าลองกินดูสิข้าวเหนียวจิ้มนมข้นแบบตอนดึกไม่มีกับข้าวไงแล้วก็นั่งกินข้าวเหนียวจิ้มนมข้นจริงๆทุกคน
แล้วอร่อยปะ
ก็กินได้ลองแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม หวาน
แน่นอน
แต่อันนี้ที่สุดแล้วมันแสบคอ
จริงเหรออันนั้นหวานกว่าอีกเหรออันนี้มีเค็มใช่ปะ
ใช่มันมีรสชาติอื่นแต่ก็หวานแบบหวานหมูหวานแต่กินได้แต่อยากกินดีกว่าทุกคนได้เลย
อร่อยเหรอ
ได้แต่ชานมไม่ไหวจริงแสบคอคุณกินใหญ่เลยอ่ะคุณอร่อยอ่ะคุณน้ำพิมพ์อ่ะ
ถ้าเราหยุดเราจะเผ็ด
มันมีคนไม่กินคุณ
กำลังสังเกตอยู่ไงว่ามันคือลาบหรือมันคือ
ไหนตักขึ้นมาตักขึ้นมา อ๋อพี่รู้แล้วมันคืออะไรหมูมะนาว <laughs> มันเปรี้ยวไงมันเสียงมันจิตจันนึงมันคือหมูมะนาว
เฮ้ยเขายังชิวเขายังกินกันได้อยู่เลยอะ
ปกติมาก แต่เริ่มเข็ดฟันแล้วทุกคน ของจริงเริ่มเริ่มปวดฟันละ
หืม เฮ้ยมันเปรี้ยวแต่ก็มันก็
หวาน
มันเปรี้ยวมันก็อร่อยอ่ะ
เป็นพี่นะพี่ซดกับจานไปแล้วผู้กันเอ้ย
พูดมาอย่างนี้แล้ว
พูดมาอย่างนี้แล้วแล้วก็ไปสักอึกเร็วๆเขาจะได้รู้ไงว่าเราสู้ตาย
หาทำจริงเลยทุกคน
เฮ้ยคนสดจริง เอาเร็วๆไปเลย
ก็บอกให้ ผักอย่าเข้านะผักอย่าเข้านะ
เป่าอะไร อุ้ยอุ้ยระวังเลอะผม
อุ้ย
อืม เปรี้ยวปี๊ดได้กินได้
กินได้
เฮ้ยมันเก่งจังวะ
ข้าวป้าย
อะไรอ่ะ
โอ้โหมุก
มันเป็นแกงใต้ที่เป็นกระดูกหมูอะไรสักอย่าง
แกงคั่วกระดูกหมู
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเนี่ยอะไรนี่
เฮ้ยอันเนี้ยแกงคั่วดูกหมูใช่ไหมตากอง
เนี่ยไรนี่
ไอ้นี่นาจาฝักทองมันไหมฝักทองสั่งญาติ
โอ้โหทุกคนแต่ช้อนให้ดูนะเรายกขึ้นมาอืม
โอ้โห
ไม่มีอะไรตามขึ้นมา
โคลนอะโคลนพริก
เดิมทีมันอร่อยรู้เลยสัมผัสได้แต่ตอนนี้ไม่
มันพริกไง
เผ็ดเผ็ดมาก
กินยังไงวะเนี่ยน้ำตาลเยอะขนาดนี้
ตื่นเลยเหรอ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริง
จริงเหรอเฮ้ยแล้วทำไมของพวกกันข้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
และอร่อยอ่ะ
น้ำมะขามเปียก
ไหนหมู
โหคิดว่าจะดูดไปทั้งอันเลย
รู้ใจเย็นนะ
สาเหตุที่จริงๆแล้วเราไม่ชอบเป็นคนกินเผ็ดเพราะอะไรรู้ไหมขี้เกียจมาทำอย่างนี้แหละขี้เกียจมาแบบ คืออย่างเงี้ยกินได้แต่ว่าไม่ชอบแบบซีดอ้าซีดอ้า
จริงอันนี้อร่อยจริง
จะกินแล้วนะคะ
แล้วผมปรุงจริงเอาจริงๆมันก็เป็นพริก
อันนี้คืออันนี้คือสังขยาฟักทองโรยน้ำตาลไปละหนึ่งคำ โอ้โหเคี้ยวไปมีแต่น้ำตาลกวัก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 
แหวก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 
หวานมาก
และต่อไปนะฮะจะเป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้นะฮะเลเวลสุดท้ายมาแล้วฮะมาเสิร์ฟแล้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ทันทันทัน
มาม่าภูเขาไฟ พะโล้หวานเจี๊ยบมะนาวแช่อันนี้คือมะม่วงที่เปรี้ยวมากผสมน้ำน้ำมะนาวและน้ำมะขามนะทุกคน
มาค่ะเขาบอกว่าเป็นเลเวลสุดท้ายนะคะซึ่งอะไรอ่ะ เห็นแต่พริกอ่ะ
มาภูเขาไฟอะไรของเขาอะเมื่อกี้
โอ้โห
อุ้ย
ถูกอนูเส้นอะ
นี่กลัว
มา
นี่มาก่อนเลย
ก่อนตลอด อืม อุ้ยเผ็ดมาก
โอ้โห ขยับช้อนทีหนึ่งคิดว่าโคน ไหนพาโล พี่ทิม
พ่อให้โศกดี <laughs> แดนนี้ แย่พอกันอันเนี้ย
เฮ้ยขนลุก
คุณจะยอมหรือเปล่า ยอมไหม
ไม่ยอมค่ะทุกคนคะลดปรุงลดพุงลดโลกนะคะ
อุ้ยอยู่ดีๆก็โซโซโซ
อย่างน้อยไข่ข้างในคงไม่หวานหรอกไปแล้วทุกคนไข่พะโล้หวาน
ดูดีไหม
ปกติ
จริงเหรอไปคู่กัน
หูใส่ทั้งทำเนียน
ไปคู่กันแล้วไป
คืออะไรอ่ะผู้กันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันคือมะม่วงที่มีนี่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะขามแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
หมูหวานมากหมูในพะโล้หวานมากกินไม่สนแล้วทุกคนยังไงเราก็ชนะ
น้ำตาไหลแล้ว เปรี้ยว
อะไรนะ มีอะไรหรือเปล่าเหมือนอยากคุยด้วยอะไรนะ
อุ้ยตอนนี้ไม่โฟกัสอะไรแล้วอะ
สองคนนี้ดูทรมานสุดเลยอ่ะหนูไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่
ใช่
รสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติมีสามรสชาตินะเนี่ย
คือ
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยว อย่างเงี้ย
แต่เราหยุดมาสักพักนึงแล้วนะถ้าเรากลับไปมันต้องไปเริ่มใหม่ในตอนคูลดาวน์ลืมตาไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
พี่ถิงว่าไงนะ
ฮะ
และวันนี้ครับทิมมี่ไทม์ก็ได้จบลงกับการใช้ชีวิตเปรี้ยวหวานเผ็ดเป็นที่แล้วครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องทิมมี่ไทม์นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทิมมี่ไทม์